ไม่มีตังสองชั้นมีสามห้องนอนมีสี่ห้องน้ำ
นี่โอ้โห
เหล่าเต้
มีโพสท่าด้วย
วันนี้ไม่อยาก
โอ้โหไม่ธรรมดา
คนเดียวไม่อยากจะออกไปเที่ยวขอร้องอาตีอย่ามากวนใจ
โอ้โหมีโพสท่าด้วยนะฮะเดินไปตรงกลางสวัสดีค่ะสวยๆค่ะสวัสดีค่ะ นี่แล้วก็เดินกลับมารอเพื่อนนะคะ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย
他盯着盯着你，他盯着盯着我，你和我心动也不动。
โอ้โห ครบหรือยังครบหรือยัง
文字在地上也不同
นี่สุดท้ายโอ้โห แม่ โอ้โหเสียงเรื่องกับแฟชั่นโชว์ชุดที่สองครับผม แม่เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทีละท่านนะฮะแล้วก็จะให้น้องบอกว่าวันนี้ใส่ชุดอะไรมานะแล้วก็ให้ลงไปพักผ่อนเพื่อที่จะขึ้นมาแสดงความสามารถในรอบต่อไปนะครับเอ้าคนแรกครับน้องหม่อนครับระดับที่เก้าอยู่ไหนเอ่ย น้องหม่อนน้องหม่อนอยู่ไหนครับ อยู่ไหนเอ่ยน้องคนแรกใครเอ่ยชื่ออะไรคะ ธัญญารัตน์นะครับอ่ะเชิญเลยค่ะน้องเอมี่ใช่ไหมอ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะแล้วก็บอกด้วยวันนี้ใส่ชุดอะไรมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญรัตน์ เลิศกิติโรค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเอมี่ค่ะ
จากโรงเรียนอะไรคะ
สาริกาค่ะ
เราวันนี้ชุดอะไรเนี่ย
เออเล่นฮูลาฮูปค่ะ
วันนี้จะมาเล่นฮูลาฮูปใช่ไหมเดี๋ยวให้ลงไปพักผ่อนด้านล่างแล้วก็เตรียมพร้อมเลยนะ
ค่ะ
ครับให้เดินไปด้านหน้าแล้วก็สวัสดีหนึ่งครั้งแล้วก็ลงไปพักผ่อนเลยค่ะ อ่ะเชิญเลยมาคนต่อไปครับมาเลยครับ นี่โอ้โห เท่มากเลยชื่ออะไรครับ
น้องม่อนครับ
น้องม่อนน้องม่อนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
อนุบาลน้ำผึ้งครับ
นะครับวันนี้น้องม่อนจะมาทำอะไรครับ วันนี้จะมาแสดงอะไร
เทควันโดกับท่องแม่สูคูณครับ
แสดงเทควันโดกับท่องแม่สูตรคูณโอ้โห น้องม่อนชอบกินน้ำแข็งใสหน้าอะไรครับ ยิ้มยิ้มนะคุณแม่พาไปกินบ่อยนะครับเอาละเดี๋ยวให้เดินไปข้างหน้าสวัสดีคุณครูกรรมการกับคุณแม่แล้วก็ลงไปพักผ่อนนะครับแล้วก็เตรียมขึ้นมาเทควันโดนะครับโอเค นะ น้องม่อนครับคนต่อไปครับผมเชิญเลยมา น้องอะไรคะตรงนี้